สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะพามาผม สอนวิธีการลิงก์นะผม อ่า PES Mobile แล้วก็ PES console นะผม เป็นแพลตฟอร์มคอนโซลนะผม mobile กับคอนโซลนะ คอนโซลก็คือพวก พี ซี นะ ซื้อใน Steam อะไรอย่างเงี้ย อ่า Xbox PlayStation โฟร์ นะผม เป็นพวกแพลตฟอร์มคอนโซลนะผม ก็คือเกมคอนโซลนะฮะ แล้วก็ mobile ก็จะเป็นพวกของ Android แล้วก็ iPhone นั่นแหละ นั่นคือ mobile นะ ก็จะมาสอนวิธีการลิงก์นะฮะ ลิงก์ให้ eFootball Point ใช้ร่วมกันได้นะครับผม ใช้ร่วมกันได้ก็คือเอาของ mobile มารวมกับของของเกมคอนโซลนะฮะ โอเค แต่อันนี้เฉพาะคนที่มีเกมคอนโซลนะ เฉพาะคนที่มีเกมคอนโซลนะผมของ PES ยี่สิบเอ็ดนะฮะ อันนี้ใครที่ไม่มีก็อดไปอันนี้ ก็จะลิงก์ไม่ได้นะ อันนี้ผมเล่นใน พี ซี นะผมในคอมนะฮะ ผมซื้อไว้นานแล้วไม่ได้ใช้สักที นะครับผม วิธีลิงก์ไม่ยากนะ ถ้าใครจะลิงก์นะฮะ ใครจะลิงก์ก็ได้ก็คือเอา eFootball Point ของ mobile เนี่ยมารวมกับ eFootball Point ของเกมคอนโซลนะฮะ ก็จะเป็น สามหมื่น อย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละนะผม โอเค อย่างแรกก็คือต้องมี mobile นะผม ต้องมี PES ยี่สิบเอ็ด Mobile ที่ผูก ไอ ดี แล้วเรียบร้อยนะผม แล้วก็ต้องมี PES ยี่สิบเอ็ด ของเกมคอนโซลนะฮะ อันนี้ วิธีการลิงก์ก็ง่ายๆครับผม เพียงแค่เรากดไปที่ปึ๊บไม่รู้จะเห็นป่ะนะ เห็นในตัวนี้ปะไอที่สีฟ้าๆที่ขยับขยับอยู่นะฮะ ให้กดมาที่ My Club Store นะครับผม อันนี้วิธีลิงก์นะฮะสำหรับคนที่มีเกมคอนโซลนะ ไม่ใช่ว่ามีแค่ mobile แล้วอยากลิงก์ไม่ได้นะฮะ อันนั้นไม่ได้นะ มีแค่ mobile แล้วอยากลิงก์อันนั้นไม่ได้จริงๆนะผม ต้องมีเกมคอนโซล Xbox ก็ได้นะผม พี เอส โฟร์ ก็ได้ พี ซี ก็ได้นะผม โอเค มากดไปที่ My Club Store ฮะปึ๊บ ก็จะขึ้นหน้านี้ ให้ไปที่ eFootball Point นะครับผม ปึ๊บ ก็จะมาหน้าอย่างนี้นะผม มาหน้าอย่างนี้ให้เรากดอันไหนก็ได้ฮะ กดอันไหนก็ได้สามอันเนี้ย กดไปเลย ปึ๊บ ก็จะขึ้นหน้านี้ให้ เป็นเหมือนบาร์โค้ด แล้วก็มีลิงก์ ลิงก์ข้างล่างเนี่ย นะผม อันนี้ผมขอ ขอเซ็นเซอร์ไว้ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่ามันไม่ใช่ของผมนะ ผมไปยืมเข้ามาอีกทีนะผม เพราะว่าของผมอัดไปแล้วเรียบร้อย <laughs> ทำไปเรียบร้อยแล้ว แต่ลืมอัดนะผม ทำไปเสร็จเรียบร้อยแล้วลืมอัดนะ อันนี้เป็นของ ของคนอื่นแล้วกันนะ นะครับผม ขอเซ็นเซอร์ไว้แล้วกัน ก็จะมีบาร์โค้ด แล้วก็ลิงก์ให้เรานะผม จะสแกนด้วยมือถือได้ จะหรือจะเอาลิงก์ก๊อปลิงก์ไปวางเพื่อล็อกอินก็ได้นะครับผม ก็ถ้าเป็นมือถือสแกนก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ ก็มาสแกนปุ๊บ ก็จะเด้งไปหน้า My Konami นะผม ให้เราอ่ากดที่ Konami ไอ ดี Login แล้วก็อ่าใส่รหัสให้เรียบร้อย แล้วก็กด Login ไป ปุ๊บ รอสักพัก แล้วก็กลับมาดูใน ในหน้าจอของเกมคอนโซลเรานะฮะ ก็จะขึ้นหน้านี้ แสดงว่า อ่า ลิงก์ ไอ ดี เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยง่ายๆครับผม ง่ายๆไม่ยากนะ แต่ตอนที่ผมทำอ่ะ ผมไม่ได้อัดหน้าจอไว้ไง ผมทำอยู่คนเดียวนั่งเงียบๆทำเล่นๆไป ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบเอ้าชิบหายเลยกู ไม่ได้อัดนะ แต่ก็ประมาณนี้เลยนะผม ก็จะขึ้น คิว อาร์ code ให้สแกน แล้วก็กดที่ Konami ไอ ดี Login แล้วก็ใส่รหัสของเราที่ที่เราอยากจะลิงก์นะครับผม ใส่รหัสของเราที่เราอยากจะลิงก์นะ เป็น Konami ไอ ดี นะผมที่เราอยากจะลิงก์กับ ไอ ดี ไหน ลิงก์กับคอมอะไรเงี้ย ลิงก์กับเกมคอนโซลนะฮะ ก็ใส่นั้นไป ส่วนตัวผมก็ใส่ ไอ ดี หลักไปเลยนะผม ใส่ ไอ ดี หลักไปเลยนะฮะ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม ก็เป็นอันเสร็จนะ ถือว่าไม่ยาก เบอร์เข้มเกมคอนโซลของผมก็ยังอยู่นะ ทางทั้งที่ผมแลกไปแล้วในเกม mobile แต่ทองเนี่ยลดแน่นอน eFootball Point ผมลดแน่นอนนะฮะ เห็นไหม จาก สามหมื่น เหลือ แปดพันสี่ เอ้ย เหลือ สี่พันแปดร้อย นะฮะ จาก สามหมื่น เหลือ สี่พันแปดร้อย เพราะว่ามันลิงก์กันไง มันลิงก์กันนะผม ก็คือ ส่วนใหญ่จะลิงก์เพื่อใช้ใน mobile นั่นแหละนะครับผม ถ้าเป็นผมนะ จะลิงก์ไว้เพื่อใช้เป็น เป็นใน mobile อย่างเดียวนะผม ในคอนโซลไม่ได้แลกอยู่แล้วนะ ก็ถือว่าเป็นการรวมแล้วกัน เป็นการรวม eFootball Point นะผม ระหว่าง mobile กับเกมคอนโซลให้มันรวมกัน แล้วก็ใช้ใน mobile อย่างเดียว ก็ถือว่าเป็นวิธีที่โอเคอยู่นะ สำหรับคนที่มีเกมคอนโซลอยู่แล้วนะครับผม นะ ส่วนบางคนก็ถามพี่เกมคอนโซลทำยังไงยังไง <laughs> อันดับแรกต้องมี ต้องมีก่อน ต้องมีก่อน ต้องมีก่อนนะฮะ พี ซี ก็ได้ Xbox อะไรเงี้ย แต่ก็ต้องซื้อว่ะ นะ ประมาณนี้ ถ้าใครไม่มีก็ผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไงจริงๆนะผม อันนี้สำหรับคนคนที่มีเกมคอนโซลอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ลิงก์กันนะผมลิงก์กัน โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม นะฮะ ส่วนใครจะปั๊ม จี พี หรือเติมทองก็ทักเข้าไปในเพจนะฮะ ส่วนเสื้อผมเลขไปแล้ว เสื้อผมเลขไปแล้ว นะฮะ เราไปดูเสื้อกันดีกว่า เราไปดูเสื้อกัน ดูตรงไหนผมยังไม่รู้เลยเนี่ย รู้แหละนะผม กว่าจะหาเจอ นี่ครับผมก็จะมีของแมนยูแน่นานแล้ว แมนยูตั้งแต่ซื้อซื้อแพ็คเบคแฮมอันนี้นานแล้ว แล้วก็ของบาร์เซโลนานะครับผมซูมยังไงเนี่ย ซูมยังไงเนี่ย <laughs> ขึ้นลงขึ้นลงซูมยังไงวะทุกคน ซูมโอเคเจอแล้ว เนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะฮะ ก็ประมาณนี้เลย แต่ซื้อก็ความละเอียดก็ได้อยู่นะนะ นะฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะ โอเค ประมาณนี้ครับผม ลิงก์ไม่ยากนะ ลิงก์ไม่ยากนะผม วิธีการลิงก์ก็ไม่ยาก แค่ทำตามขั้นตอนนี้ก็ได้เลยสำหรับคนที่มีเกมคอนโซลอยู่แล้วนะครับผม ใครที่ไม่มีก็ ก็เสียใจด้วยนะครับ คนที่มีแค่ mobile อย่างเดียวก็เสียใจด้วยนะครับผม อันนั้นทำไม่ได้จริงๆนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.